ปลัดกระทรวงยุติธรรมรับแนวทางช่วยเหลือชาวเลราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ กลับไปสานต่อทั้งเรื่องคดีแล้วก็เรื่องปัญหาที่ดินสร้างหมู่บ้านวัฒนธรรมชาวเล รวมไปถึงจะเสนอคณะรัฐมนตรีค่ะ ให้ได้มีการเข้ามาพิจารณาในเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าจะเข้ามาช่วยเหลือพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำให้ชาวเลนั้นชนะนายทุนหลายคดีค่ะ ชาวเลราไวย์ตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ต สะท้อนปัญหาให้นางสาให้นางพงศวาสกายอรุณสุด ปลัดกระทรวงยุติธรรมและคณะได้รับทราบ เพราะก่อนหน้านี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวเลราไวย์กรณีพิพาทเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดินกับนายทุนทำให้ชาวเลชนะคดี แต่คดียังไม่สิ้นสุดนะคะ ส่วนคดีในศาลปกครอง ปัจจุบันศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวในคดีที่ดินที่ตั้งบารัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราไวย์นางพงศวัสดิ์บอกว่ากระทรวงยุติธรรมมีแนวคิดจะพัฒนารักษาพื้นที่ชุมชนวัฒนธรรมดั้งเดิม ตามที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ สามารถนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณา ด้านพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าพื้นที่นี้ปัญหาคือโฉนดทั้งที่ชาวเลมีคำพิพากษาชนะคดีหลายคดี ขณะนี้ทางกระทรวงต้องไปหาวิธีว่าจะมีการจัดการกับโฉนดใบนี้ อย่างไรก็ตามพันตำรวจโทประวุฒิได้เข้ามาช่วยเหลือชาวเลราไวย์ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดี ดี เอส ไอ ทั้งตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กระดูกบรรพบุรุษ การทำผังตระกูลเชื่อมโยงกับครูหมอ และทะเบียนการเข้าเรียนของเด็กชาวเลที่โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ หรือการตรวจพิสูจน์ด้วยการนับอายุต้นมะพร้าว ซึ่งมีมาก่อนที่เจ้าของโฉนดอ้างว่าเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินด้วยการปลูกมะพร้าวหรือการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศและภาพเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มาที่หมู่บ้านชาวเลราไวย์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง ขณะนั้นมีบ้านเรือนชาวเลและมีต้นมะพร้าวเต็มพื้นที่ แต่เหตุผลการออกโฉนดในปี สองพันห้าร้อยแปด โดยนำสคหนึ่งมาออกเอกสารสิทธิ์ จึงมีเนื้อหาขัดแย้งกับภาพเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นค่ะ